โรงเรียนบ้านขวาวโค้ง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตาม ตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ชุดที่ 11 นำโดยท่านรองประเสริฐศักดิ์เหินไทยสงฆ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 และคณะด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนขอรายงานผลการดำเนินงานการเตรียมความพร้อมการเปิดเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 พอสังเขปดังนี้ โรงเรียนบ้านขวาวโค้ง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 105 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน ปัจจุบันมีนางปราณีนามสว่างดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินงานในระบบสทพาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนบ้านขวาวโค้ง มีนักเรียนที่ต้องดำเนินการติดตามจำนวน 1 คน ผลการติดตามพบตัวนักเรียน แต่ไม่สามารถนำกลับมาเรียนในระบบได้ เนื่องจากนักเรียนมีความบกพร่องทางสติปัญญา
พาไปฝากอยู่ได้ ไอ้กะคือแม่ไข่เง่ามากครึ่งเดือนแล้วได้นี่ ก็เลยหมอนี่กับวัคซีนเข็มสองท่าน
ข้อมูลการรับวัคซีนของครูและนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ประสงค์รับวัคซีน 16 คน รับวัคซีนเข็มที่ 3 ครบแล้ว คิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนที่มีอายุ 5-11 ปี ที่ประสงค์รับวัคซีนจำนวน 90 คน ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 แล้วจำนวน 88 คน คิดเป็นร้อยละ 79.20 และรับวัคซีนเข็มที่ 2 แล้วจำนวน 80 คน คิดเป็นร้อยละ 70 นักเรียนที่มีอายุ 12 ปีที่รับวัคซีนจำนวน 10 คน รับวัคซีนเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 ครบแล้ว คิดเป็นร้อยละ 100 2. ผลการจัดห้องเรียน โรงเรียนมีการนิเทศภายในชั้นเรียนโดยนางปราณีนามสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียน ให้เข้านิเทศการจัดห้องเรียน และกำชับให้ทุกชั้นเรียนมีป้ายชั้นเรียน ป้ายนิเทศ คำขวัญ ปรัชญา มีสัญลักษณ์ชาติ ศาสน์ กษัตริย์ มีการกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้ครอบคลุมทั่วถึงทุกชั้นเรียน การจัดความพร้อมของโต๊ะครูและนักเรียนให้เหมาะสม ครบตามจำนวนความต้องการใช้งาน ตารางเรียนติดไว้ในชั้นเรียนให้มองเห็นชัดเจน จัดทำเอกสารงานธุรการชั้นเรียนอย่างครบถ้วนทุกชั้น 3. ผลการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้ประชุมวางแผนในการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติการสอน โดยได้ทำคำสั่งปฏิบัติการสอนในชั้นต่างๆ ให้เหมาะสมตามความถนัดและตรงตามวิชาเอก จากนี้ยังได้จัดทำบันทึกประชุมการจัดชั้นเรียน ได้จัดทำมุมประสบการณ์ และมุมกิจกรรมต่างๆ ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ 4. ผลการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนรู้ ครูประจำชั้นมีการวิเคราะห์ผลการเรียน ในปีการศึกษา 2564 และได้เปรียบเทียบผลการเรียนของนักเรียนรายชั้น ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และได้ส่งต่อระเบียนสะสม ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนทุกด้าน เป็นประโยชน์กับการแนะแนว ส่งต่อให้ใช้ตลอด 12 ปี มีข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียน เปลี่ยนแปลงบันทึกและลงวันที่กำกับไว้ด้วย ที่เสร็จสมบูรณ์ให้กับครูประจำชั้นคนต่อไป 5. ผลการจัดการด้านปัจจัยสนับสนุน โรงเรียนได้รับจัดสรรเงินงบประมาณโครงการเรียนดี 15 ปี โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจ่ายเงินโครงการสนับสนุน ค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยแจกเงินค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียนให้กับผู้ปกครอง ครบตามจำนวน 100% ด้านการดำเนินงานอาหารกลางวัน โรงเรียนได้ใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ในการจัดทำอาหาร และจ้างแม่ครัวจัดทำอาหารให้นักเรียนทุกคนได้รับประทาน ครบ 100% ด้านหนังสือเรียน โรงเรียนได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ ภาคี4ฝ่าย กรรมการคัดเลือกหนังสือเรียน กรรมการตรวจรับหนังสือเรียน และมีทะเบียนคุมหนังสือเรียนในทุกระดับชั้น 6. ผลการดำเนินการจัดกิจกรรมเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สืบเนื่องจากการที่ครูและบุคลากรทางการศึกษาสายครูผู้สอน ได้เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาครู ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สู่คุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ส่งผลให้ครูมีความสามารถในการจัดทำแผนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่มีความเหมาะสม มีองค์ประกอบสำคัญครบถ้วน ความเชี่ยวชาญในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสม ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในทุกขั้นตอน หรือใช้เทคนิคการสอนที่ระบุไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวัดผล ประเมินผล ใช้วิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย มีเครื่องมือใช้ในการวัดผล ประเมินผลอย่างเหมาะสม ได้ระบุไว้อย่างชัดเจน 7. รายงานการดำเนินงานนิเทศภายในโรงเรียน โรงเรียนกำหนดผู้รับผิดชอบงานนิเทศภายในโรงเรียนอย่างชัดเจน ผู้รับผิดชอบมีความเข้าใจขอบข่ายของงานและความรับผิดชอบ จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการวางแผนการนิเทศภายในโรงเรียน มีการวางแผนการนิเทศที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของโรงเรียน ท้ายที่สุดนี้ โรงเรียนบ้านขวาวโค้ง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการติดตาม ตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ท่านรองผู้อำนวยการประเสริฐศักดิ์เหินไทยสงฆ์และคณะ ที่ให้เกียรติมาประเมินและตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านขวาวโค้งในวันนี้ ขอบคุณค่ะ